สวัสดีครับ พบกับผมช่องสตีฟนะครับ วันนี้มีน้องทักมาครับว่าให้ไปไล่รถแคมท่อสเตอร์ครับ ให้ไปดูว่าสเตอร์ ว่าไล่สเตอร์เบอร์อะไรนะครับ น้องบอกว่าไป test มาแล้วครับสเตอร์ 14 24 ได้ 140G นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะได้ 140G จริงไหมครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับได้มาถึงนะครับนี่ครับ แต่โซ่หย่อนเลย
สูง
<laughs> น่าจะวิ่งไม่ได้นะดูแล่มาเลยตรงนี้ย่อนโพดเดี๋ยวจะให้น้องไปตึงโซ่ก่อนเดี๋ยวมารีวิวรถด้วย
เข้ากระบะนี่
เดี๋ยวยกขึ้นกระบะไปตึงโซ่นะครับ
กระบะเขียวอยู่
เดี๋ยวผมรออยู่ที่นี่อันนี้มาวิ่งทางยาวๆนะครับ แต่ว่าขึ้นโนนลงโนนนะครับ ทางบ่เสมอครับ เดี๋ยวไปตึงโซ่ก่อนนะครับ ลืมเอากุญแจมา เดี๋ยวไปตึงโซ่นะครับ จับไปคนหนึ่งก็ได้ตัวแป๊บเดียว
จับเลย เชื่อมชูร้านเลย
ร้านมังวัดเนาะ
ฮะ
มังวัดบอก
ตรงไหน
มังวัดเด้วัดใช่กุหลาบ
บอกว่า
ไปนำกัน
ร้านมังวัดได้หลังทางมังวัดเลยวัดที่เขาจัดงานมันวัดแต่ก่อนไปเลยไปเลยคือน้ำกินน้ำก็ดีจ้ะนะ
ไปแล้วครับปากกาหมอไปเอาเอียดวะมาแล้วครับ
แต่แบบทางลงอยู่บ่
เขาเอากี่บาท
กระบะลงบ่ล่ะ
ถอยไปไว้คือเก่าก็ได้ เพื่อมีรถเบียดมามันเสียหลักเลย
เอา10 บาทมีว่า10 บาท
อันนี้ซื้อย่างเอาไว้แล้วนะ
อ่ะอยากได้
อ่ะ
อยากได้
นะครับคันนี้แคมท่อสเตอร์นะครับ แต่มีลิ้นด้วยครับ มีลิ้นมันบ่ลิ้นเบอร์อย่างลิ้น27นะครับ คือบ่ซื้อลิ้นเดิมใส่วะน่าจะมีแห้งกว่านี้ถ้าลิ้นเดิมอ่ะนี่ครับอันนี้แผงคอมิเนียมนะครับ แฮนด์ย่นครับแฮนด์ย่น อาร์มเจงนะครับ โชว์ท่อ แต่โชคนี้ดูบ่ได้เลยวะ
มันแข็งแห้ง
ให้มันแข็งๆให้ดีแล้ว มันบ่ซับหรอก อันนี้สเตอร์14 24นะครับ ดูครับได้ๆนะครับ น้องบอกว่าวิ่งได้ 140G นะครับ แต่ตอนนั้นเราไปลองสเตอร์อย่างนะ สร้างสั้นๆเนาะ14 25ครับ ตอนนั้นวิ่งได้ 130G นะ อันนี้ได้เปลี่ยนสเตอร์แล้วนะครับ ได้มาถนน ได้อยู่ครับประมาณโลกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้วิ่งขาขึ้นขาลงดูนะครับ ว่าจะได้กี่ G นะครับ เดี๋ยวรอเด็กขับก่อน
ต้องรูปเย็น
ดุมหลังย่อนะครับ ถ้าใส่อิวใส่เอต้องนี่เบ้ากว่านี้นะ
แต่สีใส
เอาไปกิน
เออเอาเลย เดี๋ยวให้นักกีฬาดื่มน้ำก่อนนะครับ
สเตอร์ก็ได้บ่ดีก็ได้
ฮะ
ดีดี
คือมันสตาร์ทรถอะคือมันสตาร์ทรถไปแต่คืออู้มันก็ตึงให้เด้
ได้
มันสิมันยกล้อติ
มันนี่เลยพอดี
เอาแบบเนียนๆนะไหมเอาคือเซียนนะไหม เอาแบบปึ๊กว่ามันฟรีถิ่มบ้าเลย
ต้องอมขาด
บนเครื่องนะ นักกีฬาดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวแล่นแต่นี่ลงมาเบิ่งได้ว่าได้กี่จี แล้วก็วนกลับมาเบิ่งจี้ก่อนแล้วก็ไปเล่นจากพุ่นขึ้นมาเบิ่งว่าทางไหนดีกันนะ ท่าก็บ่เสมอกันเว้ย เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่
เลิกบ้าไปก่อน
เนี่ยตู้แต่นี่บ่ค่อยมีคืนน้ำจีเป็นบ่ค่อยเด้งไหม เออ
เลิกบ้าไปอ่ะ
ยังกำลังมา เจ๊ไม่ถึงผลเลย
ก็เคลียร์ไปเต็มบนพอดีเลย
ลองออกดิ
เออกระบ้าไป
นี่ว่า บิว
ลองออกดิ
เอา สอบ <laughs> เออ ไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูขาลงนะครับ เก่าแล้วมั้งนี่ น้ำมันเก่ามั้งจีเป็นบ่ได้
บูดบูด
<laughs> มาครับ กำลังตั้งลำอยู่นะครับใกล้โพนแน่เวน
ตลอดสักแปดมันไปออกตัวมันติดมาเลย
รถยังออกมาอีก <laughs> เออ ออกเสียหลักเว้ย <laughs> ออกวันเนียนขึ้นเมื่อกี้เหรอ นี่ซับเลยนี่ ซับอะเห็นบ่มันจะปล่อยตัดหรอ มันบ่ซับเว้ย
เราก็ชี้ใกล้ๆมาเลย
มาแล้วครับ กูเร็วอยู่เว้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่จีนะครับ
เสียเงินมาก่อน เรียว
เสียงมันบ่ค่อยไปแต่รถเดินอยู่ เครื่องบ่หอนมั้ง
ครับไปขั้นต่อ
มาแล้วครับ เดี๋ยวมาดู GPS นะครับ เน็ตอยู่นี่กับซ่า
โอ้ย
ไหนวะนี่
ไม่รู้ขนาด
โอเค
ตามเรา
ไหน
ร้านแรกร้านแรก
ไหน138นะ
38449
138.49นะครับนั่น นั่นเลยเดี๋ยว ได้ 138 G นะครับ นี่มันต้องฮุบบนนี้เขาอีกนี่ เดี๋ยวจะวิ่งไปแลนจากคุณมานี่เลย
ต้องออกโต้เนียบๆเลยครับ
ชับสามชับสามเร็วๆหน่อยแม่ใหญ่มันตัดรอบใหญ่มันตัดรอบ มาดูรันนี้ว่าจะได้กี่จีนะครับ เมื่อกี้ได้ 138.4อันนี้แคมท่อนะ ลินถ้าลินเดิมนะจะแลนดีกว่านี้ ลินนี่มันใหญ่โพดกับรู
ซึ่งเหี้ยอะไรวะ
ลมมาทางกูดิอันนี้แลนดันลมบ่ มาแล้วครับ เนี่ยลมเลย รถไทยบ่ อันนี้วิ่งดันเนินนะดันลมด้วย แต่ไม่มีลม เออ เดี๋ยวไปถึงลมมันอะเมิดแห้งอะ เมิดแห้ง <laughs> เสียงเมิดแห้ง ไปถึงลมมันนั่น
ไม่แห้งแล้วนี่
แมน
ไม่แห้งเลย
เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าอันนี้จะได้กี่จีนะ
ลมนี่นาสิ
ตัดโซ่แล้วจีเวียดหายวะเมิดแห้งวะ
นั่น
อันนี้133นะ ไล่ขึ้นโน่นเร็วอะ รอบนี้ได้ 133 จีนะครับ นี่ครับวิ่งขึ้นโน่นนะครับ สู่ล่มมาได้
ลั่นสามเลยเอาข้างเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะวิ่งอีกเครื่องให้เครื่องอุ่นๆจังซี่นะบ่มันแล่นดีบ่เครื่องอุ่นๆ หรือว่าดับเครื่องก่อน
แมตี
ฮะ
เครื่องหมดมันแมตี
เดี๋ยวจะวิ่ง
แกเลยนะแกเลยแกหน่อยเลย
ขึ้นโน่นไหนพ่นตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
เนาะ มัน ทางมันบ่เสมอมันขึ้นโน่นเราจีเบมันหายไหม
เออมันเด้งแน่มันเด้ง
เบิ่งว่ามัน เป็นหลุมมันเป็นขื่นเป็นขื่น
กำลังมันเองนะ
เด้งขึ้นเออเด้งขึ้นเด้งขึ้นเลย ปุ๊บรถจันวะ
เอาดากไปล้างแห้งๆเบิ่งรอบนี้เอาดากไปล้างแห้งๆเด้อ
กดมือจ้ากดมือนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวแลลงมาก็เด้อเลยแต่ว่าเอาดากไปล้างแห้งๆมันถ่วงน้ำหนักล้างนี่
สกาย140เขา
เพราะว่ามันหลุม อ่ะไป ลันที่สามเลย ต้องทะเลนทางซีเลนอ่ะสิแดนหนิ่งดีอยู่เนาะ มาแล้วครับลันที่สามครับ ให้มันเอาดากไปทางหลัง นี่สมควรสิซับไปแล้วนี่ นั่นเห็นบ่มันบ่ซับอ่ะมันแล้วมันเสียมันดึงรถลงเลยอ่ะ เสียงมันฟังเสียงหล่อบ่เป็นอ่ะนี่ มันสมควรสิซับไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้ตัดให้เลย
อะไรมาเรื่อย
เนาะ
แน่นว่าทางมันดิ่งหลังมันโดดดึงดึงดึง แต่ซับสาวสิว่าท่านเขาโดก
ถ้าจะตลอดเนาะ
ตัดรอบเสียดึงรถลงเลย
เสียงเราดีตรงนี้มันตายเลย
มาดูครับ
ทางมันเรียบไปบ่
นะครับร้านที่สามครับ
สาวเป็นยังไง
เก้า
138
38.70
เอ้ยดีกว่าเก่าอยู่ ไหนดับเครื่องก่อน
ลงหัวลงหัวดิ
อันนี้ครับ 138.70 นะครับแต่ก่อนได้ 140G เลย
ตกกันนะ
<laughs> มันคือตกว่ะ
ตัวนั้นเอง38 39 40โอ้
ตองอ่ะ
เมื่อไหร่ตัวยังมันลงอยู่ที่3เก่า
ซับ ซับสามซับสามเร็วๆนะเม่ให้มันตัดเคยซับเว้ย เดี๋ยว
น้ำมันเหลว
มีน้ำมันหมดนั่น น้ำมันเก่าบ่เยอะ น้ำ
ลงเกียร์ลงเกียร์ก็เลย
มันมกไว้นะ
ได้มาติดใส่เกียร์สามเลย
อืม ได้อยู่จังหวะนึง
เดี๋ยว
นั่งพักก่อน
จอดพักเครื่องก่อนนะครับ
ไม่ต้อง140 ปืนเฮา
เดี๋ยวจะคำนวณสเตอร์ใหม่นะครับ
เสียงมันเหมือนสิตัดเลย แต่มันยานเออมันยานมันแบบมันห้องเลยไหมแต่มันบ่ตัด
ตรงโน้นเป็นตรงทาง
เรา
<laughs> ไปกับทางคืนมันเป็นคืนโพดเหรอโชว์บอดี้
รถมันอยู่ นี่แถวนี้เนี่ยแถวมองรถมอเตอร์ไซค์ลงไปมันเริ่มเด้งแล้ว
ต้องซับซ้ำไหม เวลาเสียงมันสิเมิดเหรอซับซ้ำเลยไม่ใช่มันตัดหลอก
เดี๋ยวรถไหลพัง
อย่ามาตัดหลอกเว้ยตัดหลอกมันเสียจังหวะรถดึง
โอ้กำลังพอดี
เดี๋ยวรอเครื่องเย็นหน่อยครับเดี๋ยวจะวิ่งอีกรันหนึ่งให้ดูนะครับ
เออมันออกเซซัวเรานี่ออกให้แต่เครื่องหอให้แต่ออกต้องไปเลยจะไปทัวร์ทีแม่ง
ครับ
เริ่มมาดีไหม
ลองรันที่สี่นะครับไหนลองหัดซับสามไปเบิ้งหลักสามอย่ามันตัดหลอบอ่ะ ติดข้อมูลว่าวะ เออออกกันสิแม่ นี่ เออดิ
ออกอยู่ดีมันก็ออกได้วะ
ออกไอ้สี่เลยดิ
เออเราเสียคืออยู่เราไม่ต้องฟรีไง
เออมาต้องฟรีเลยนี่
ไปออกกับเสร็จ
ไปออกยังไงพูดสะบัดสะบัดอยู่เลย
เสียจังหวะไงเอาสวัสดิ์เนาะ
มาครับรันที่สี่ครับ ซ้ำเก้า
ไม่ใช่หรอก
ฮะ
เข้าไปเลยพี่เก่ง เอาไหน
<laughs> คือบอกแบบเมื่อกี้ยังออกเลย
เมื่อกี้ เดี๋ยวไม่ใช่ดอกที่นี่เลย
มันเอาตัวไหนเลยโอ้โหมันไหนเอง
มันหนาหรือน้ำมันดัง
ได้ 138
น้ำมัน
เออว่ะ
เหมือนเดิมครับ
เสร็จ
โอ้โหน้ำมันเออน้ำมันเบิร์นหรือเปล่า
ไม่ถึง140
น้ำเป็ด
ตะกี้ได้140เดี๋ยวต้องไปไล่สเตอร์ใหม่นะครับ น้ำมันเน่าหรือมั้งเก็บไว้ดุน
มันบูด
โอเค
เก็บไว้หลายอาทิตย์แล้วนี่
นะ
มันยกปุ๊บแล้วก็ตึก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 
แต่เดือนนะ แต่เดือนธันวา
มันหนาน้ำมันเบิดเบิดน้ำมันเบิดน้ำมันดิ
น้ำมันนี่แต่เดือนธันวา
เบิดเลยมั้งมันน้อยนะมั้ง
มันออกตัวไหนเลยมันออกไปตึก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 
ทางนี้เมียม มันน้อยมั้งคือแล้วกูกับอันนี้กันนะมันน้อย
น้ำมันเมื่อแล้ววะ เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเปลี่ยนสเตอร์ใหม่ครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับ
มีอะไรก็เป็นสเตอร์มัน
ให้มันได้ 140G นะครับ
เอาสเตอร์มาลองเลยหมดเลยมาซื้อสเตอร์มัน
เอาไปแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ